สวัสดีค่ะ เรารีวิวขนมกัน ก็ขนมยี่ห้อนะคะ คือเป็นทาโร่เปล่า นี่ ขอให้ทุกคนลองอ่านดู ยี่ห้อคือให้ทุกคนลองอ่านดูนะคะ ก็เป็นยี่ห้อเป็นขนมทาโร่คล้ายๆเหมือนทาโร่นะ เป็นปลาทาโร่เปล่า ก็ลองชิมดูเป็นรสชาติเป็นยังไง พี่เคยกินขนมทาโร่นะคะ คือต่างกันยังไง ก็อย่าไปสนใจเสียงคนนะคะ คือน้องเขาให้เก่งนะ อย่าสนใจนะคะ คือมันเสียงคน ขอโทษนะเสียงคนนะ ก็อร่อยนะ เป็นอร่อยเข้มข้นอ่ะ คือเป็นอร่อยมาก เข้มๆหน่อยก็เข้มข้นนะ คือเข้มๆออกเข้มๆอ่ะ เป็นปลาทาโร่ใช่ไหม คือหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย เป็นเส้นยาวๆ คือเส้นสั้นอะ คือเป็นเส้นยาวๆ เหมือนคล้ายๆทาโร่ ดูสิ ขนมเป็นอย่างเงี้ย อร่อยมาก ก็คล้ายๆเหมือนทาโร่นะ อุ๊ย ขอลาแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดตามกดกระดิ่ง อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ คือขนมยี่ห้อนี้นะคะ ปา เอ บอ รอเอ ปาเลนลู เป็น ขอคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ คืออ่านว่าอะไรนะคะ ปลา เมนปลาลูก ที่อ่านเนี่ย คือขอลาแค่นี้ ขอลาแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์นะครับ ก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
How you like that?